เด็กชายชวินกนรัตน์ป หกทับสองเลขที่สองครับ วันนี้ผมก็จะมาปักชำกุหลาบนะครับ วัสดุอุปกรณ์ผมก็จะใช้ดังนี้นะครับ ขวดน้ำห้าบาทสองอันนะครับ กรรไกร แล้วก็เป็นกิ่งกุหลาบที่เราจะเอามาปักชำนะครับ มีอยู่สามกิ่งและอันสุดท้ายนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งนะ กรรไกรนั้นใช้ไม่ได้นะครับ
ไกรตัดกิ่งไม้
ใช่ฮะ
กิ่ง เนี่ย
เราก็จะมาตัด
ตัดกิ่งมาจากต้นก่อนไง
กิ่งกุหลาบ นะครับ แล้วก็จะตัดหนามกุหลาบด้วยตามคลิปวิดีโอที่ผมได้ดูมา
นี่ที่นี่ที่ไอ้หนูอย่าไปตัดอย่างนั้น บอกก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะสอนก่อน
นะครับเราก็จะมา
เนี่ยตัด
ตัดนะครับ ตัดกิ่งกุหลาบนะครับ นี่จะใช้วิธีตัด อย่างนี้นะครับ
เออ
เราก็จะได้นะครับแต่ว่ามาลองดูก่อน อันนู้นดิอันนู้นอันนู้นอันนู้นแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ก็ต้องน่าจะได้เหมือนกัน
ได้แล้ว
นะครับได้แล้วครับ
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เดี๋ยวอีกทีนึงเอาก็ต้องขวดนะก็เป็นอันนี้ก็มันติดกิ่งไม่ได้เออใส่ลงไปครับอันนี้ไม่ต้องไปตัดเพิ่มนะ ตัดอันนี้ออกอันนี้ก็ได้นี่นี่ตัดอันเล็กนะครับเออพอละถ้าดูที่ว่าเขาบอกให้ตัดเฉียงอะไรนี้เออเออเฉียงเฉียงก็ได้ตัดเฉียง
อ่ามีตาเลยครับมีตา
เออตัดเฉียงก็ได้
ตาเต้อย่างนี้ต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะแต่ยังไม่ได้หยิบมาทำไมดี แล้วก็ เอานี้เอา ไก่ไม่ค่อยเข้า ตัดเละไปแล้วเออเละไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แตกละ เราก็จะได้นะครับต่อไปเราก็ต้องไปใส่น้ำเลย
เราก็จะมาจุ่มใส่น้ำน้ำยาเร่งโต
จม เนี่ยเร่งราก
อ่าเร่งรากกันเลย
เออขนาดนั้นไปก็ได้เออจะใส่น้ำไปนะครับปล่อยเข้าไปงั้นได้ครับอันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สองก็ใช้วิธีเดียวกันเลยครับ ก็ได้แล้วครับอย่างนู้นจะใส่อันไหนก็ได้นู่นใส่ขวดเลย น้ำยาเร่งรากนะเร่งรากได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตาจะใส่ให้ก็ได้เดี๋ยวใส่ได้หน่อย ไว้ใส่ยากว่ะนี่ครับเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ
ต้องรอให้รากนะครับ
เดี๋ยวเรา
ออกมาทางอันนี้เองนะครับ
เออ เออ เดี๋ยวต้องมีอะไรอุดนี้ป่ะ ต้องมี
อ๋อใช่ครับเราก็ต้องใช้ถุงมาครอบแล้วก็มัดหนังยางนะครับ เดี๋ยว ผมเอาถุงมาครอบก่อนฮะ
<laughs>
มาแล้วนะครับ อันนี้ผมไปเอาสกอตเทปมาครับ เพื่อจะมา มัดนะครับ
ปากถุงตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ น้ำยาลาดไปเห็นไหม แล้วก็หาสกอตเทปเอาเฮ้ย นะครับได้แล้วเราก็ ทำให้ดีก่อน อือได้เรียบร้อยแล้ว ให้มาทางนี้นี่ทำตามเลย ทำเป็นวิธีก่อนก็ได้ก็เดี๋ยวเออเป็นวิธีก่อนเดี๋ยวเออแค่นั้นแหละทำเป็นวิธีก่อนทำอีกครั้งนึง ทำคลิปไปทำเอาเลยโอเคเลย ทำเอาเลยเราจะได้รู้ว่าเอง ลงจากข้างไหนเนี่ย ยาเล่นละ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มือ แล้วก็จะใช้วิธีมัดนี้ไปเลยครับมันดูง่ายกว่าแล้วก็เออใช่ครับมันดูง่ายกว่าอันนี้เก้ครับเก้เก้เอาไป โอ้โหแล้วดวงดีซะด้วยนะ ไม่เป็นไรครับเก้ไม่ทันแล้วเป็นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ครับนะครับเราก็จะปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขัดใจขัดใจแล้วนะ มันขัดใจแล้วตัดทิ้ง นะครับ นี่
เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย